สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 21 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะลาวพัฒนาค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้แอดมีแนวทางมาฝาก 2 แนวทาง 2 อาจารย์นะคะสำหรับลาวพัฒนาค่ะกสิมีแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทางจากปู่บึงกาฬเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ทั้ง2แนวทาง2อาจารย์ค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
โอ้เจริญพรโยมรวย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 เอ้ามื้อนี้มีเหล้าอยู่บ่
ค่ะปู่อุ้ย ลาวแล้วค่ะปู่มื้อเนี่ย
โอ้ย เหล้าเอาตัวเขียนไว้บอก
เอาโตคักๆหันแล้วค่ะปู่บางนึงก็ได้ยินข่าวว่ามันจันทร์บางนึงหันก็ได้ยินปู่ว่ากันเขา98ติค่ะปู่คะ
ว่า98แล้ว
โอ้ยเสียดายเขาหน่อยบ่ได้โทรหาเนาะค่ะปู่
หางเดียวทำไง ข้าเจ้าโทรหากับงวด20นี่
อืม
เอาจักสองหางเลยบ่
ค่ะ ได้ว่าแต่ปู่โปรดภาย
บ่ต้องเอาหลายหางกันเอาหลายหางคนมันเสียความรู้สึกกันเถอะ
หลายหางของปู่จังหางค่ะ
คันหลายหางก็สิสี่คู่แหล้ว
เอ้าสี่คู่กับบ่หลายปานใดเด้ล่ะค่ะปู่หาเทียมมัน
แม่นอยู่
มาเทียม
ข่อยเห็นเพิ่นให้มันหลายหางกว่านั้นอยู่เด้
แม่นหาเทียมมันออกตัวที่ปู่ตัดออกห้วยยากยากอยู่ดีค่ะปู่เอาสี่คู่นี่ก็เอาแล้วนะเต็มที่แล้วคือสี่คู่บ่คะปู่ของปู่
เอาเขียนข่อยสิลืมเขียนเอาสองตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เอา เขียนลงไป44
44ค่ะ
แล้วก็19
19ค่ะ
09
09ค่ะ
พอเนี่ยกลมจุงว่าสองตัวนี่มันต้องเอา ข่อยบ่มักนะเก่าสี่เดี๋ยว เอา เดี๋ยว คุ้ยนี่มันสี่เนาะ
ค่ะ
เอาหนึ่ง เอา016อ๋อ016สามตัว
016ค่ะ
เอา กันไว้หางหนึ่ง
ค่ะ
เอา57นะ
กัน57ค่ะปู่
จักตัวคู่แล้วจักคู่แล้ว1 2 3 4
ทั้งหมด ห้าค่ะรวมสามตัวนี้ก็เป็นห้าพอดีค่ะปู่ค่ะ
อัน ขีดใต้เส้น
<laughs> ขีดใต้เส้นหนึ่งกับขีดเส้นใต้ตัวละปู่
19 กับ016
016ค่ะปู่
เอานั่นละทำนั่นละ
ค่ะ
เอาละหลายหลาย
ปู่ฝันว่าอย่างไรนะคะปู่คะ
แต่ก็คือ ฝันว่าพ่อใหญ่กลมจูงงัวสองตัวบ่เคยฝันเห็นแล้วจักเทื่อละ40 ปีแล้ว
ค่ะ
จังได๋ก็ตีเป็นเลขใหญ่ บาดนี้มันบ่แม่นดอกอยู่นี่เลขลาวแม่นกับเลขฮานอย
ค่ะ
ข่อยปล่อยไปมื้อใดออกมื้อนั้นเด้เห็นบ่98ข่อยให้เจ้า998กับ997แม่นบ่
ค่ะปู่ อันแม่นอันนั้นปู่ให้ไทย
มื้อแรกออกฮานอย97บัดนี้ 98ข่อยก็มั่นใจมาตลอด
อ๋อ ค่ะ
มันมาออกลาวเลยหมดมื้อวานมื้อก่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ข่อยก็มั่นใจอยู่ อัน เลขใหญ่คันนี้ให้อีกมันสิเขาสิว่าเฮาเปลี่ยนเลขบ่
โอ้ยบ่ว่าบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะปู่
แต่ว่า เอาคันเจ้าที่เอาอีกก็แปะมือสุดท้ายพุ่นละมันจังสิแน่นอนเอามือสุดท้ายโลด
ได้ ค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ
อันมันเมืองหลายดอกคนข่อยเมืองลางเที่ยของเจ้า มันเข้า
มันก็เข้าแล้วค่ะปู่มันก็76มันก็67 เนาะเขา
งวดก่อนนั่นก็46กับเขาแม่นบ่
ค่ะปู่
แต่ว่าหังก็ธรรมดาแล้วว่าบางทีเขาอาจสิชื่อหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าของมีอีนางหนึ่งมันบอก6
ค่ะปู่ค่ะ เอาปู่คะมื้อนี้ก็มีอัน 44 19 09 016แล้วก็ตัวกันคือ57นะคะปู่คะ
อัน เจ้าวงกลุ่ม44แล้วก็ลืมเอา24นำแน่
โอ้24ค่ะปู่ได้ค่ะ
ก็เห็นงัวสองตัวไหม
ได้ค่ะปู่ ปู่ให้วงกลมตัวใดนะคะ
อันละเจ้าก็ซื้อเจ้าซื้อไว้นำจักตัวละ5 บาทแน่
ปู่คะวงกลมตัวใดนะคะ
เอา44
วงกลม44ตัวเดียวติครับปู่ อืมค่ะค่ะได้ครับปู่คะ
ซื้อไว้จัก5 บาทแน่
ค่ะได้ค่ะ
ว่าสิได้รถทุกนี่ท่านถ้าได้ลูกทุกอยู่นี่
<laughs>
<laughs> อยู่หนองคายเจ้าโอนไปให้ควายนั่นก็ป่วย
มันบ่พอค่ารถสุกเนาะ
ไปชื่อบัดนี้เงินบ่พอบัดนี้
ค่ะ
เงินบ่พอไปมาเติมน้ำมันรถหมดซ้ำ
ค่ะปู่
เดี๋ยวมันก็ได้ดอกนะ
ค่ะปู่
โอเคไปแล้วเนี่ย
โอเคละค่ะโอเคมายายสอนแล้วค่ะปู่ค่ะ
รวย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 
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพรคุณโยม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร มื้อนี้เป็นมื้อวันที่21เนาะ
จ้าปู่วันพุธค่ะ
เออ เอาโชคเอาลาภเอาเลขลาวเด้อมื้อนี้เด้อเลขลาวเลขลาวเลขลาว
ค่ะ
มันก็บ่มีหลายคู่ดอกก็มีเลขอยู่เท่าไหร่ล่ะ4 3 12 12คู่
ได้ค่ะ
มาตอนนี้ มันสิมีเลขเบิ้ลอยู่สามคู่พุ่นน่ะเลขเบิ้ล
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่
ก็มี88
88ค่ะ
9900
9900ค่ะ
8483
8483ค่ะ
9493
9493ค่ะ
0304
0304ค่ะ
7551
7551ค่ะ
แต่จักตัวเรานับมันก็รู้
11ค่ะปู่
เหลืออยู่19 10 11 12เอา19 10 11 12
19 10 11 12ค่ะ
พอแล้ว ทำนี่ละเอาไปหลายๆ
<laughs>
มันตัวแถมคือ02
ตัวแถมนี่คือ02นะคะ ค่ะปู่
บัดฟังเลขสามตัวแล้วบานเด้อ
ค่ะ
902
902ค่ะ
9 994
994ค่ะ
993
993ค่ะ
เบิดแล้วมีซ้ำนี่นี่แค่นี้ว่าสั้นๆเท่านี้ได้ว่าได้มาว่าหลาย
<laughs> ค่ะปู่
เอาซ้ำนี่ล่ะมันต้องแปลหลายตัวดอก
ค่ะ
เดี๋ยวจะ FC เพิ่นสิไปพิจารณาเอา
จ้าปู่
ตัวใดเหมาะสมปู่บ่กล้าให้เด้เที่ยวนี้
ได้ค่ะ
ก็จะว่าบ่กล้าให้94 93นั่นตัวสำคัญมันนั่นหลุดปากไปแล้ว
อืม <laughs> ค่ะปู่ได้ค่ะ
ก็มีซ้ำนี่ล่ะมันได้จักตัววะได้12บ่
อ่า10 11 12 13 14 15 16ค่ะกับตัวแถม02นี่16ค่ะปู่ค่ะ
เกินบ่ พอครบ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 
ค่ะ
มันก็ซ้ำนี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกเลขลาวมันก็คันนั้นมันออกงวดนี้งวดหน้ามันก็เข้าต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปนั่นน่ะ
จ้าปู่ได้ครับปู่ค่ะ
บ่มีหยังหลายเดี๋ยวนี้บ่มีซ้ำนี่ดิ
จ้าขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่
เจริญพรเจริญพรเด้อ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
อายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแนวทางลาวพัฒนาค่ะในคลิปนี้นะคะมี2แนวทางที่แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะกับมีแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะพี่น้องค่ะปู่ทองแดงนะคะต่อมาก็สิเป็นแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาเข้ามาเบิ่งแนวทางของปู่ทองแดงก่อนเลยนะคะพี่น้อง3ตัวของปู่มื้อนี้มี3คู่ค่ะ3ตัวมี3คู่ค่ะก็สิมี902นะคะ902 993 994นะคะบัดนี้2ตัวบนบวกล่างค่ะมี88 9900ค่ะ84 83 94 93 03 04 75ค่ะ 51 19 10 11 12 กับ 02 นะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวกะ ปู่ลาวมักตัวนี้พี่น้อง ลาวมักสองคู่ 94 กับ 93 นะคะ พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แนวทางต่อมาค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้แนวทางของปู่ลาวได้ 016 ค่ะ สามตัวเม็ดเดียวคือ 016 ค่ะ บัดนี้สองตัวเป็นบนบวกล่างค่ะ ก็สิมี 24 44 19 09 ตัวกันคือ 57 นะคะ ปู่ให้วงกลมอยู่ที่ 44 ค่ะ พี่น้องคะ วงกลม 44 ค่ะ บัดนี้ 016 กับ 19 นี่ปู่ลาวให้ขีดเส้นใต้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ นำไปพิจารณาสำหรับแลงนี้ลาวพัฒนาเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเช้านี้นะคะ พี่น้องจังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่ง ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้พร้อมนะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะ เอา แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ